เห็นสีขาวนวลผ่องเหมือนกันแบบนี้ ความพิเศษของเขาเลยดูสิคะ คิ้วซุ้มล้อเขาแต่งมาให้ มีล้อแม็กเป็นของ Oasis ด้วยได้เป็นยางโตโยกึ่งออฟโรดนะคะพี่ๆ ออปชั่นที่เขามีให้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มเช่นเดียวกัน และเป็นเกียร์ออโต้เหมือนคันข้างๆเลยค่ะพี่ๆ รถปีเดียวเลขไมล์ของเขา 5,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะพี่ๆ D-Max ตัวยกสูงเกียร์ออโต้ที่ความคุ้มค่าเหมือนกันแต่ว่าแตกต่างกันนะคะ ที่เหมือนกันยังไง เพราะว่า 2 คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 1.9 D-Max ตัวสูงเหมือนกัน แต่ว่าแตกต่างกันค่ะพี่ๆ อย่างคันแรกนี้นะคะ เป็นปี 2021 จดปี 22 นะคะ เห็นสีขาวนวลผ่องเหมือนกันแบบนี้ ความพิเศษของเขาเลยดูสิคะคิ้วซุ้มล้อเขาแต่งมาให้ มีล้อแม็กเป็นของ Oasis ด้วยได้เป็นยางโตโยกึ่งออฟโรดนะคะพี่ๆ ใครที่ชอบเดินทางลุยป่าลุยเขาเนี่ย หนูว่าน่าจะชอบคันนี้เลยนะคะ และคันนี้เขาเป็นตัวแคปค่ะพี่ๆ เปิดมาภายในนะคะ กว้างขวางและสะอาดมากเลย ได้เป็นเบาะหนังสีดำระบบความบันเทิง มีมาให้ครบแล้วค่ะพี่ๆ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ และพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control มาให้แล้วอีกด้วย คันนี้นะคะ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่เลยค่ะพี่ๆ แต่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ คันข้างๆเนี้ย warranty ศูนย์ก็เหลืออยู่เหมือนกัน เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2023 รถปีเดียวเลขไมล์ของเขา 5,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะพี่ๆ บอกเลยนะคะว่าคันนี้สีขาวนวลผ่องแบบนี้จะได้เป็นรถเดิมๆเลยนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากศูนย์ แล้วก็ยางปีใหม่ติดตัวรถปี 23 พร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครนะคะที่อยากได้ห้องผู้โดยสารแบบกว้างๆเนี่ยหนูแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ เพราะว่าได้เป็นตัว 4 ประตูยกสูง และภายในของเขาสีดำได้เป็นเบาะผ้าสะอาดมากๆเลย ออปชันที่เขามีให้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มเช่นเดียวกัน และเป็นเกียร์ออโต้เหมือนคันข้างๆเลยค่ะพี่ๆ แน่นอนค่ะคันนี้นะคะ เป็นรถปี 23 ไมล์ 5,000 และเป็นตัว 4 ประตูด้วยราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 715,000 บาทเท่านั้น ใครที่อยากได้รถปีใหม่เลขไมล์น้อยๆ หนูแนะนำเป็นคันนี้ แต่ว่าใครนะคะที่อยากได้ปีใหม่เหมือนกัน แต่ราคาลดลงมาอีกนิดนึง ได้ชุดแต่งแบบนี้เท่ๆ พร้อมลุยพร้อมใช้งานเลย ราคาของคันนี้อยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้น ทีนี้อยู่ที่พี่ๆแล้วล่ะค่ะ ว่าจะชอบเป็นชุดแต่งสายลุยแบบนี้ หรือว่าจะอยากได้เป็นคลาสสิกแบบครอบครัวพร้อมเดินทางแบบนี้นะคะ ใครชอบคันไหนเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่ามันคุ้มค่ายังไงสำหรับ 2 คันนี้นะคะ ใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจบอยรถบ้าน หรือใครนะคะอยากจะเข้ามา test drive ลองดูรถได้ด้วยตนเองเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาได้เลยนะคะ ที่สำนักงานใหญ่เพชรบุรีค่ะ แล้วก็จะมีที่สาขาราชบุรีและหัวหินอีกด้วย ใครที่สนใจนะคะ อยากให้ลองเข้ามาดูรถ แล้วก็มาลองขับด้วยตนเองกันก่อนสำหรับวันนี้นะคะ หนูและเจ้าสองคันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย